บ่แก้ว รอคอนะคะ แก้ว กองเขาเขาเหนียวเฮ็ดงามบ่งามงาม อยู่เลยของเอ็นเขาคับนี่ไงแต่ว่าเดี๋ยวนี้แขวบ่ค่อยดี เลยกินคำน้อย แจ่วปลาร้า มีหลายผักอยู่ผักบุ้งก็มี เขาคับนี่ไงแต่ว่าเดี๋ยวนี้แขวบ่ค่อยดี เลยกินคำน้อย มีหลายผักอยู่ผักบุ้งก็มี กินข้าวเหนียวค่อยอุ่นท้องโดน เขาคับนี่ไงแต่ว่าเดี๋ยวนี้แขวบ่ค่อยดี เลยกินคำน้อย หิวจ้าหิว แจ่วปลาร้า เขาคับนี่ไงแต่ว่าเดี๋ยวนี้แขวบ่ค่อยดี เลยกินคำน้อย บ่แก้ว บ่แก้ว <laughs> กินข้าวคำหน่อยบ่ส่วงปานใด ต้องกินคำใหญ่ๆข้าวค่ะ ทอดหมูลวกผักนะคะ นึ่งปลาค่ะนึ่งปลาไข่ด้วยนะเจียวปลาร้า ปกติย่าเนี่ยกิน แจ่น้ำกันจ้า นี่ ยังอยู่รอบออยู่นะคะรอพ่อของมันรอบอนี่ได้ของเอ็น ของเขาเขาเหนียวเล็กงามบอกงามงาม นะคะ เจียวปลาร้า กับข้าวเหนียวค่ะมาเด้อ กินข้าวเหนียวค่อยอุ่นท้องโดน กินข้าวคำหน่อยบ่ส่วงปานใด ต้องกินคำใหญ่ๆ ปกติย่าเนี่ยกินข้าวค่ะ ทอดหมูลวกผักนะคะ นึ่งปลาค่ะนึ่งปลาไข่ด้วยนะ รอพอนะคะ เจียว ปลาไข่ ไข่เต็มท้องเลยไข่ เขาคัดไม่ไงนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แขวไม่ค่อยดี เลยกินข้าวหน่อย นี่ได้ของเอ็น กินข้าวเหนียวค่อยอุ่นท้องโดน ปกติยายเนี่ยกิน <laughs> จำแจ่วกับพ่อซิวๆนะ จำหลายบ่ได้เผ็ด ผักบุ้งก็มีได้เด้ ปลาไข่ ไข่เต็มท้องเลยไข่ จำแจ่วกับพ่อซิวๆนะ จำหลายบ่ได้เผ็ด กินข้าวคำหน่อยบ่ส่วงปานใด ต้องกินคำใหญ่ๆ แจ่วปลาร้า ข้าวค่ะ ทอดหมูลวกผักนะคะ นึ่งปลาค่ะนึ่งปลาไข่ด้วยนะ ปกติยายเนี่ยกินมีหลายผักอยู่ผักบุ้งก็มี ของเขาเขาเหนียวเฮ็ดงามบ่งาม ของเขาเขาเหนียวเฮ็ดงามบ่งาม แจ่น้ำกันจ้า นี่ ยังอยู่รอบ่ออยู่นะคะรอพ่อของมันรอบ่อ ของเขาเขาเหนียวเฮ็ดงามบ่งาม ปลาไข่ ไข่เต็มท้องเลยไข่ ผักบุ้งก็มีได้เด้เขาคัดง่ายๆนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แขวบ่ค่อยดี เลยกินข้าวน้อย รอพอนะคะ แจ่ว แจ่วนำกันจ้า นี่ ยังอยู่ รบ. อยู่นะคะ รอพ่อของมัน รบ. ผักบุ้งก็มีเด้อ กินข้าวเหนียวค่อยอุ่นท้องโดน บ่แก้ว <laughs> จ้ำแจ่วก็พอซิวๆ นะ จ้ำหลายบ่ได้ เผ็ด ข้าวคำใหญ่ๆ นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้แข้วบ่ค่อยดี เลยกินคำน้อย ปลาไข่ ไข่เต็มท้องเลยไข่